นะคะ แล้วก็ เอ่อ หัวใจเนี่ยมี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถเกิดได้ตั้งหลายโรคนะ อ่า นะคะ วันนี้ค่ะคุยเรื่องภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
เก้าหนึ่ง ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
วันนี้เราจะพูดคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิธิมารัตนสิทธิ์นะคะ คุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชค่ะ และก็คุณหมอเป็นผู้แทนราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ คุณหมออยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอนิธิมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้รบกวนคุณหมอเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าโรคนี้คืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะ ก็ชื่ออย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็คือว่ามีภาวะบางอย่างนะคะ ในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอะค่ะ เช่นมีการอุดตันเฉียบพลันเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยก็จะไม่สามารถไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และที่เฉียบพลันเพราะว่าการอุดตันนั้นเกิดขึ้นเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ แสดงว่ามันมีแบบไม่เฉียบพลันด้วยเหรอคะ
มีค่ะ ก็จะมีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเรื้อรังค่ะ ก็คือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ เขาก็จะค่อยๆตีบลงทีละน้อยทีละน้อย
ค่ะ
จนถึงจุดหนึ่งที่ที่ตีบแล้วเลือดไปเลี้ยงไม่พอ ก็จะมีลักษณะขาดเลือด พวกนั้นจะมีอาการแบบเรื้อรังค่ะ
อืม แสดงว่ามีสองแบบนะคะ วันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องแบบเฉียบพลันเนี่ยค่ะ อ่า คนไทยเป็นกันเยอะไหมคะโรคนี้
ค่ะ อืม ก็เป็นกันเยอะนะคะ จริงๆโรคนี้เนี่ยเราก็เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเป็นปัญหาหลักทางด้านโรคหัวใจอะค่ะ
อืม อาการล่ะคะคุณหมอ อาการที่เตือนเราอะค่ะ
อาการที่หลักๆที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คืออาการเจ็บแน่นหน้าอกค่ะ
ค่ะ
ก็คือคนไข้ที่มีโรคเหล่านี้เนี่ยก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลันนะคะ
อืม
ลักษณะการเจ็บเนี่ยก็คือจะเจ็บบริเวณตรงกลางหน้าอกนะคะ ขออนุญาตบรรยายลักษณะการเจ็บเลยนะคะ
ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
ก็คือจะเจ็บค่ะ ก็คือจะเจ็บตรงกลางหน้าอกนะคะ เจ็บลักษณะคือแน่นนะคะ แน่นเหมือนมีอะไรมาทับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เขาเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจเฉียบพลัน ขาดเลือดเฉียบพลัน งั้นการเจ็บหน้าอกก็จะเกิดอย่างเฉียบพลัน เกิดทันทีอะค่ะ เช่นนั่งนั่งดูทีวีอยู่ก็จะเจ็บหน้าอกขึ้นมาทันที
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ เจ็บแน่นๆกลางหน้าอก เหมือนมีอะไรมาทับ บางครั้งอะค่ะ ก็จะมีร้าวไปที่กรามด้านซ้าย หรือว่าทางไหล่ด้านซ้ายนะคะ
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
โอ้ ถ้าอาการแบบนี้มานี่แสดงว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าชัดขนาดนี้นะคะ ปัญหาคือบางคนก็ไม่ได้ชัดขนาดนี้อะค่ะ
อืม
บางคนจะมีอาการร่วมร่วมที่เกิดขึ้นร่วมด้วยนะคะ
อ๋อ
เช่นมีอาการเหงื่อออกใจสั่น
ค่ะ
วูบวูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือลักษณะที่เล่าให้ฟังนี่คือชัดมากๆนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างที่ว่าและเป็นเฉียบพลันก็ควรจะต้องไปโรงพยาบาลทันทีนะคะค่ะ
อืม ค่ะ รีบเลย อืม ถ้าอาการแบบว่าขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณหมอสามารถช่วยชีวิตทันไหมคะ
ก็จริงๆส่วนมากถ้าเกิดอาการแล้วก็ไปโรงพยาบาลทันทีเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะวินิจฉัยได้แล้วก็ให้การรักษาทันทีนะคะ
อืมค่ะ
ปัญหาคือว่าบางทีไม่ได้ชัดขนาดนี้อาการไม่ได้ตรงตามที่พูดเมื่อกี้นะคะหรือว่าอาการไม่ได้เป็นเยอะจนคนไข้ชะล่าใจไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาอยู่ที่บ้านนะคะเช่นหัวใจหยุดเต้นอะไรประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อาการที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณหมอ มัน มัน มันจะแบบไหนล่ะคะ เผื่อว่าคุณผู้ฟังแบบว่า เฮ้ย เกิดมีอาการแบบนี้ก็จะได้คิดถึงโรคนี้ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ ถ้าถ้าไม่เจ็บหน้าคือมันก็จะมีสองสามประเภทนะคะที่ไม่ไม่ชัดเจนก็คืออาการเจ็บหน้าอกลักษณะไม่เหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะเช่น
ค่ะ อาค่ะ
เจ็บเจ็บไม่ได้แน่นนะคะเจ็บปวดปวดคือบางคนก็จะอธิบายไม่ค่อยถูก
อืม
นะคะซึ่งซึ่งจริงๆถ้าถ้าตรงไปตรงมาต้องแน่นนะคะลักษณะอาการจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ค่ะ
หรืออาจจะไม่เจ็บหน้าอกค่ะบางคนเนี่ยไม่เจ็บหน้าอกบางคนจะมีอาการเหนื่อยขึ้นมาเฉียบพลัน
อืม
หรือว่าใจใจสั่นหรือว่าวูบหมดสติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ้างนะคะไม่ใช่อาการหลัก
ค่ะ
ค่ะ
อืม เป็นอาการที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่านั่นคือโรคหัวใจแล้ว
ค่ะแต่ว่าอย่างอย่างที่เรียนนะคะอาการเหนื่อยอาการวูบใจสั่นเนี่ยก็เป็นอาการของโรคหัวใจได้เช่นกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถเป็นอาการนำของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ค่ะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบตรงไปตรงมาแล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มาโรงพยาบาลก็คือแน่นหน้าอกค่ะ
อืม อืม เพราะว่าอาการที่อาจจะใจสั่นหรืออะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเอ่อ
ใช
โรค่อื่นๆของหัวใจก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ส่วนหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันสาเหตุมาจากอะไรอะคะคุณหมอ
ถ้าตรงตรงตรงเลยการที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็คือหลอดเลือดหัวใจนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าหลอดเลือดโคโรนารีเนี่ยคือเป็นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะคะเป็นหลอดเลือดแดงพวกนี้มีการอุดอุดอุดตันนะคะเฉียบพลัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งสาเหตุหลักก็คือการที่คนไข้เนี่ยมีไขมันในหลอดเลือดนะคะภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือว่าไขมันสะสมอยู่ในหลอดเลือดตามอายุตามโรคประจำตัวที่เรามี
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีก้อนไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดนะคะมันแตกพอแตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระตุ้นระบบการแข็งตัวของเลือดให้เกิดลิ่มเลือดมันก็จะเกิดไปอุดเส้นเลือดทันทีค่ะอันนี้เราเลยเรียกว่าเฉียบพลันเพราะว่าก้อนไขมันแตกปุ๊บกระตุ้นให้เกิดก้อนเลือดลิ่มเลือดมันก็จะอุดตันเส้นเลือดทันทีเลือดก็วิ่งต่อไม่ได้ก็ไม่สามารถไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดเลือดแล้วอาจจะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันขึ้นมาทันทีค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ พูดถึงก้อนไขมันที่มันไปอุดนะคะคุณหมอก็เลยนึกถึงว่าคนที่จะเป็นโรคนี้เนี่ยจำเป็นไหมคะที่จะเป็นโรคเอ่อคอเลสเตอรอลสูงหรือว่าไขมันในเลือดสูงอะค่ะ
ก็ถามว่าจำเป็นไหมส่วนมากก็อย่างนั้นนะคะ คือจะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า
ค่ะ
ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือว่าการมีก้อนไขมันในหลอดเลือดทั่วร่างกายนะคะ
ค่ะ
มีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดได้หลายอย่าง
อืมค่ะ
นะคะ ภาวะไขมันในเลือดสูงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ปัจจัยเสี่ยงนะคะ เช่น อายุที่มากขึ้นในผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
โดยปกติผู้หญิงถ้าเทียบกับผู้ชาย ผู้ชายจะมีความเสี่ยงมากกว่า
อ๋อค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงถึงวัยหมดประจำเดือน ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
อ๋อ
มันหนึ่งก็คือเพศกับอายุมีผล
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของโรคประจำตัวที่มีร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
หลักๆที่เราทราบทราบกันแล้วก็กลัวๆกัน แล้วก็เจอกันเยอะสมัยนี้ก็คือโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ โรคเหล่านี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดแดงแข็งตัวนะคะ หรือว่ามีลิ่มเลือดขอโทษค่ะมีก้อนไขมันในหลอดเลือดนะคะ
ค่ะ
ต่อมาก็คือว่าภาวะหรือว่า เขาเรียกอะไรนะกิจกรรม อุปนิสัยบางบางอย่างนะคะ
ค่ะ
เช่นการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เนี่ยมีผลมาก
อืม
เราพบว่าคนอายุน้อยๆนะคะ สมัยนี้เนี่ยเป็นโรค กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเยอะขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
หนึ่งในปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นคือการสูบบุหรี่ เพราะคนอายุน้อยส่วนมากก็ไม่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสูบบุหรี่จะมีผลมากนะคะ
อืมก็
สุดท้ายก็คือประวัติครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีประวัติครอบครัวญาติสายตรงเป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตั้งแต่อายุน้อยๆนี้ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงค่ะ
อ๋อแสดงว่า
โดยโดยโดยทั่วไปก็ก็จะประมาณนี้
แสดงว่าเป็นพันธุกรรมด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ส่วนส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือถ้า ใครมีประวัติครอบครัวที่ญาติสายตรงนะคะ พ่อแม่พี่น้องลูกอายุน้อยๆแล้วมีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของตัวท่านเองค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีมีมีคนในครอบครัวเป็นแบบนี้เนี่ย เราเสี่ยง แต่โอเคเราเลี่ยงไม่สูบบุหรี่เนี่ย แล้วเราต้องต้องเลี่ยงอะไรอีกบ้างคะ คือต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าคนอื่นแบบไหนบ้าง
ค่ะอันอันแรกคือปัจจัยเสี่ยงที่ ที่เลี่ยงได้ชัดเจนคือบุหรี่ค่ะ เพราะว่าถ้าหยุดก็คือหมดเลยปัจจัยเสี่ยงอันนี้
ค่ะ
ส่วนปัจจัยอื่นๆก็คือเรื่องการดูแลสุขภาพอะค่ะ
อืม ค่ะ
เช่นการหลีกเลี่ยงอาหารที่มันอันตราย
ค่ะ
นะคะ มักจะบอกคนไข้อะค่ะ ว่าหลีกเลี่ยงของหวานมันแล้วก็เค็มนะคะ ทุกชนิด
อืม ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นกินของไม่อร่อย แต่ว่าก็ให้เตือนตัวเองไว้อะค่ะ
อา <chuckles>
หลีกเลี่ยงของหวานของมันของเค็มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ของทอด
การออกกำลังกายค่ะแนะนำให้ออกกำลังกายเป็นประจำ
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็วันเว้นวันให้ได้เกินครึ่งหนึ่งของวันในสัปดาห์
อื
แล้วก็การออกแต่ละครั้งก็ให้เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
ม
เป็นการออกแบบแอโรบิกนะคะ
ค่ะ
คือทำอะไรที่ต่อเนื่อง
ค่ะ
เช่นเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ให้ต่อเนื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ทำเท่าตัวตัวเองจะไหวนะคะ ไม่ต้องวิ่งเร็ว
อืม
หรือว่าไม่ต้องปั่นจักรยานเร็วๆ เอาที่ตัวเองไหวก่อน แล้วทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักก็จะทำได้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่อยๆเริ่มค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียด พักผ่อนให้พออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราทราบนะคะ
อืม
แต่ว่าอาจจะทำได้ยากค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ แล้วคนอ้วนกับคนผอมเนี่ย อัตราเสี่ยงเท่ากันไหมคะ
โดยโดยทั่วไปคนอ้วนก็จะมีความเสี่ยงมากกว่านะคะเพราะคนอ้วนเนี่ยจริงๆเนี่ยจะมากับโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ
ค่ะ
คือภาวะอ้วนก็ไม่ได้อ้วนอย่างเดียวหลายๆคนก็ส่วนมากก็จะมีโรคร่วมเช่นมีความดันโลหิตสูงมีเบาหวานไขมันในเลือดสูงร่วมด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีโรคร่วมอื่นๆที่จะเพิ่มความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่คนผอมก็ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ภาวะน้ำหนักน้อยหรือโรค ความผอมเนี่ยบางทีก็คนคนนั้นเขาก็มีโรคประจำตัวไม่ใช่ว่าผอมแล้วสบายใจเช่น
ค่ะ อาใช่
ผอมจะเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาโรคร่วมให้ดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ คราวนี้คนที่แบบว่า อ่า ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรนะคะ แล้วก็ แล้วก็ดูแลตัวเองดีเนี่ย แต่ก็ไม่อยากเป็นโรคนี้เนี่ย มันจะมีการตรวจไหมคะ ตรวจประจำปี อะไรอย่างเงี้ย ว่า ว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้หรือเปล่า
คือการตรวจเนี่ยก็จะสามารถคัดกรองโรคได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกโรคภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยเป็นภาวะที่ก้อนไขมันที่นอนนิ่งอยู่ในหลอดเลือดค่ะซึ่ง
ค่ะ อืม
คนเราทุกคนพออายุมากขึ้นมันจะมีก้อนไขมันพวกนี้สะสม
ค่ะ
อยู่แล้วในหลอดเลือดวันดีคืนดีก้อนไขมันเหล่านี้มันแตก
อืม
ซึ่งจริงๆเราก็เราก็จะไม่ทราบเลยค่ะว่าของใครจะแตกของใครจะไม่แตก
อืม <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นประจำก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่าสามารถป้องกันหรือว่าทำนายได้หรือเปล่าว่าคนนี้มีโอกาสก้อนไขมันแตกคนนี้มีโอกาสก้อนไขมันไม่แตกไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ยากค่ะตรงนั้นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วการรักษาล่ะคะคุณหมอ
การรักษาถ้าวินิจฉัยได้นะคะว่าเป็น หลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันหรือว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือต้องไปโรงพยาบาลทันทีเพราะเป็นภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ อา
ทางอายุรศาสตร์เลยค่ะอันนี้คือต้องฉุกเฉินต้องรีบไปโรงพยาบาล
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอเขาก็จะมีวิธีรักษานะคะมีวิธีแยกโรคก่อนเพราะว่า
อืม
ในภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมันก็จะมี ลักษณะย่อยลงไปอีกโดยรู้ดูลักษณะทางคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หลักๆก็ในที่สุดก็มักจะลงท้ายด้วยการทำการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ขยายหลอดเลือดค่ะ
อืม และ และและที่
ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นจริงๆค่ะ
ค่ะ อะ อ๋อ ก็คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเรามีอาการแบบนี้เนี่ย คุณหมอก็คือจะไปคัดแยกก่อนว่าเราเป็น เป็นอะไรกันแน่เกี่ยวกับหัวใจ ซึ่งการตรวจก็คือการฉีดสีเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือต้องวินิจฉัยก่อน
การวินิจฉัยคือการฉีดสีเข้าไปเนี่ยเหรอคะ?
การการวินิจฉัยขั้นต้นคือจะต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อ๋อ
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อนว่ามีลักษณะอะไรบ่งชี้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เสร็จมันก็จะมีขั้นตอนเป็นลำดับนะคะว่าถ้าคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีลักษณะแบบนี้จะไปต่อยังไง
อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่ง ณ เวลานั้นเนี่ยยังทันอยู่ ใช่ไหมคะ? <chuckles>
ส่วนมากก็ถ้าเป็นทันทีแล้วรีบไปก็น่าจะทันนะคะคือต้องเรียนให้ทราบว่าโรคนี้มันเป็นภาวะที่ที่มีความเสี่ยงมากทางด้านทางด้านโรคหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยไม่ไม่อยากไม่อยากให้เกิดความตระหนกหรือกลัวจนเกินไปนะคะแต่ว่าถ้าถามมาแบบนี้ก็จะบอกว่าก็จะมีคนไข้บางส่วนนะคะที่ที่ไม่สามารถไปถึงโรงพยาบาลได้นะคะ
ค่ะ อืม
อ๋อที่ที่อาจจะมีปัญหาเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้ว
ค่ะ
หยุดหยุดหยุดเต้นไปหรือก็ก็ก็มีเช่นกันค่ะแต่ว่าเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือว่าโรคพวกนี้ค่ะถ้าเราระวังแล้วก็ดูแลตัวเอง
ค่ะ
สังเกตอาการแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ก็น่าจะแบ่งเบาอันตรายได้ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ สมมุติว่าการวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่าคือโรคนี้ คุณหมอจะรักษาโดยวิธีไหนอะคะ
ค่ะ เอ่อถ้าถ้าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะส่วนมากก็จะต้องฉีดสี
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือขั้นต้นเราก็จะมีการวินิจฉัยขั้นต้นนะคะ
อะฮะ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าคิดว่าใช่สงสัยว่าใช่มากก็ไปฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจแล้วถ้าพบว่าหลอดเลือดหัวใจตีบ นะคะเขาก็จะใช้วิธีทำบอลลูนเพื่อขยาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้นะคะ
อืม อ๋อการทำบอลลูนนั่นเองค่ะ
ค่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้แบบอธิบายได้ตรงไปตรงมาในทุก
ค่ะ <chuckles>
ทุกรายนะคะเพราะว่าจะเอารายละเอียดจริงๆเนี่ยเราจะดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อนด้วยค่ะคนไข้มาเจ็บแน่นอนเฉียบพลันก็ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจแรกรับว่ามีลักษณะคลื่นไฟฟ้าที่เราเรียกว่ายกหรือไม่ยกที่ส่วนของคลื่นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในรายละเอียดนะคะถ้าถ้าเราเรียกส่วนที่เรียกว่าเป็น
อืม
เอส ที segment นะคะ
ค่ะ
คือถ้ามันยกก็รักษาอย่างหนึ่งไม่ยกก็รักษาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าในที่สุดทั้งสองแบบเนี่ยถ้าคนไข้มีความเสี่ยงสูงก็ต้องลงท้ายด้วยการฉีดสีค่ะ
อื
หลังจากได้รับการวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีอาการเกี่ยวกับเรื่องหัวใจแบบนี้ ผิดปกติแบบนี้เนี่ย รีบถึงคุณหมอให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าคุณหมอจะได้ช่วยชีวิตได้
ค่ะ
คุณหมอในเรื่องการป้องกันน่ะค่ะ
ค่ะ
คุณหมอพูดถึงเรื่องของ อ่า อาหาร เรื่องของไม่เครียด เรื่องของการออกกำลังกาย นอกจากนั้นแล้วมีวิธีป้องกันแบบอื่นอีกไหมคะ?
เอ่อนอกจากเอ่อหมายถึงว่าก็รักษาโรคประจำตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพ
อืม ค่ะ
การป้องกันอย่างอื่นนี่ก็ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ
อืม ก็คือดูแลตัวเองไม่ให้เป็นเบาหวาน
คือ
ไขมัน เอ่อ ความดันอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
การออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยเยอะมากนะคะ
อืม ค่ะ คุณหมอแล้วเคยค่ะ
แต่ว่าก็ ขอโทษค่ะจะจะเรียนให้ทราบอีกนิดนึงคือการป้องกันในอย่างที่เราทราบกันนะคะเราปัจจุบันเราเน้นการป้องกันโรคมากกว่าการรักษา
เชิญค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามการป้องกันก็ไม่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกคนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไหนป้องกันเต็มที่แล้วก็อาจจะยังมีโอกาสเกิดโรคอะค่ะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องเน้นการป้องกันไว้ก่อน
อา ค่ะ คุณหมอ แล้วคุณหมอพูดถึงเรื่องการออกกำลังกาย เคยได้ยินข่าวที่แบบว่าคนน่ะออกกำลังกายก็ ก็สม่ำเสมอ แต่ว่า หัวใจวายตายในขณะที่ออกกำลังกาย อัน อันนี้มันคนละเรื่องกับหัวใจขาดเลือดไหมคะ หรือว่ามันเกี่ยวกัน?
มันคือเป็นได้ค่ะ เราได้ยินข่าวเช่นไปวิ่งมาราธอนไปวิ่ง
อา
ไปวิ่งอะไรที่จัดวิ่งกันแล้วก็มีหยุดหายใจแล้วก็มีต้องปั๊มหัวใจอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สาเหตุได้สองสามอย่างค่ะโรคภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็เป็นสาเหตุ หนึ่งในสาเหตุหลักอื่นๆที่เป็นได้เช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจค่ะอันนี้คนละโรคเลยค่ะ
อืม ค่ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนานะคะโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาและมีการอุดกั้นหรือว่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นในระหว่างออกกำลังกายอันนี้เราจะเจอได้เยอะในนักกีฬาค่ะ
อืม ค่ะ
จะมีกล้ามเนื้อหัวใจหนาโดยที่เป็นมาแต่กำเนิดและไม่เคยทราบมาก่อน แล้วก็ไปออกอาการตอนที่ไปออกแรงหรือว่าออกกำลังกายหนักๆที่เราได้ยินข่าวกันอันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะสาเหตุอื่นๆที่เจอได้ก็เช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เขาเป็นอยู่แล้วโดยที่ไม่ทราบมาก่อน
อ๋อ ค่ะ อืม อื
อันนี้ก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีหลักๆอยู่
ม ค่ะ
อยู่สองสามสาเหตุนะคะ
อืม กล้ามเนื้อหัวใจหนา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะคุณหมอว่าของเราหนาหรือเปล่า
กล้ามเนื้อหัวใจหนาเนี่ยปกติเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะไม่มีอาการถามว่าวินิจฉัยยังไงก็จะใช้เครื่องตรวจ อัลตราซาวด์หัวใจเครื่องเสียงสะท้อนหัวใจนะคะคือการตรวจเอ็กโค
ค่ะ
หัวใจเนี่ยเราก็จะเราก็จะดูได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตรวจคนไข้ทุกรายนะคะถ้าไม่มีข้อบ่งชี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่ารู้ได้ยังไงวินิจฉัยยังไงก็ใช้การตรวจอัลตราซาวด์หัวใจหรือว่าเอ็กโคเนี่ยได้แต่ว่า
อืม
เราก็ไม่ได้ตรวจในทุกรายก็จะมีข้อบ่งชี้บางคนเช่นประวัติครอบครัวมีคนเป็นโรคนี้อยู่ก็จะเรียกญาติสายตรงมาตรวจอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ มีคำถามเข้ามาบอกว่านี่เลย เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ คือบางทีเต้นแบบรัวๆเลยค่ะคุณหมอแบบตึกๆๆๆเร็วมาก แต่ว่านานๆเป็นที อันนี้นี่ ต้องทำยังไง ต้องดูแลตัวเองยังไงอะคะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะก็เป็นอีกโรคหนึ่งแล้วก็มีหลายประเภทนะคะ
ค่ะ
เต้นผิดจังหวะแบบเร็วแบบแบบช้าแบบเร็วก็ในในแบบเร็วก็มีอีกหลายประเภทคราวนี้นะ
อ๋อ
อันดับแรกก็คือจะต้องต้องมาดูก่อนว่าที่เต้นเร็วนั่นมันมีเหตุหรือเปล่ามีเหตุมากระตุ้นหรือเปล่าเช่น
ค่ะ
ทำอะไรมาเหนื่อยๆขึ้นบันไดหรือไปออกกำลังกำลังกายมาอันนี้ก็เต้นเร็วแน่ๆนะคะหรือมีความเครียดกำลังโมโหกำลังโกรธ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีภาวะบางอย่างที่ส่งเสริมให้มีการเต้นผิดจังหวะหรือเต้นเร็วอันนี้ก็อีกแต่ถ้าตัดประเด็นเหล่านี้ไปนะคะ
อา
อ่าแล้วก็คิดว่าเป็นโรคจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ในนั้นก็มีได้หลายอย่างนะคะคำคำถามคือต้องทำอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าดีดีที่สุดคือตอนที่กำลังสั่นนั่นแหละค่ะตรวจ คลื่นไฟฟ้าหัวใจเราก็จะบอกได้เลยว่าเขาเต้นผิด จังหวะอย่างไร แต่หลายคนก็จะจะไม่ทันนะคะคือกว่าจะได้ตรวจเนี่ยหายเสียก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ อา <chuckles>
ก็ต้องสังเกตตัวเองต่อว่าเป็นบ่อยแค่ไหน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปพบแพทย์แพทย์ก็จะมีวิธีส่งตรวจนะคะเพื่อที่จะจับผู้ร้ายให้ได้ว่าเต้นผิดจังหวะแบบไหนกันแน่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นแล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นมีวูบด้วยมีเหนื่อยด้วยอันนี้ก็ให้ไปพบแพทย์ให้แพทย์วินิจฉัยค่ะเขาจะมีวิธีการส่งตรวจต่อค่ะ
อื ม ค่ะ แต่ถ้ามีสาเหตุ
ค่ะ
อย่างเช่น ออกกำลังกายแล้วใจเต้นเร็ว อันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติไหมคะ?
ปกติค่ะ
อืมค่ะ
ออกกำลังกายต้องใจเต้นเร็วค่ะเพราะใจถ้าใจหัวใจเต้นไม่เร็วตอนออกกำลังกายก็จะเป็นลมเป็นการเป็นการชดเชยการทำงานของหัวใจอย่างหนึ่งตอนที่ร่างกายไปออกกำลังกาย
อืม แต่ถ้าหากว่าออก
ต้องใจเต้นเร็วขึ้น
ค่ะ ถ้าออกกำลังกายแล้วหัวใจไม่เต้นเร็ว อัน อันนั้นน่าจะผิดปกติไหมคะ
อันนั้นผิดปกติค่ะอันนั้นน่าจะผิดปกติค่ะ
<chuckles> ค่ะ คุณหมอแล้วคราวนี้เนี่ยเคยได้ยินมาว่าคนที่แบบว่ามือเท้าชอบเย็นนะคะ มือเท้าเย็นอยู่บ่อยๆ อันนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเป็นโรคหัวใจ อันนี้เกี่ยวไหมคะจริงๆแล้ว
อันนี้จะตอบยากมากค่ะเพราะว่ามือเท้าเย็นก็เป็นได้หลายอย่างนะคะมือเท้าเย็นเพราะว่าหลอดเลือดส่วนปลายที่มือที่เท้ามันหดตัว
ค่ะ
ไปเจอความเย็นหรือว่า ถามว่าเกี่ยวกับหัวใจเป็นอาการของโรคหัวใจหรือเปล่าก็
ค่ะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะจะตอบว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมาก
อืม
ไม่ไม่ได้ชวนให้นึกถึงโรคหัวใจอะไรมากเพราะมือเท้าเย็นได้หลายอย่างนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
คนที่เอาแบบแย่ๆเลยเช่นกำลังช็อกอันนั้นก็มือเท้าเย็น
ค่ะ
หรือว่าเป็นคนที่หนาวอยู่แล้วนิดหน่อยก็มือเท้าเย็นโรคของหลอดเลือดส่วนปลายก็ทำให้มือเท้าเย็นได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ได้หลายโรคค่ะมันก็ไม่ได้จำเพาะกับโรคอะไร
อืม ไม่เกี่ยวกับหัวใจ
ไม่ไม่ถึงกับไม่เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่า ไม่ได้ทำให้นึกถึงโรคโรคหัวใจต้นๆ
อืม ค่ะ คุณหมอแล้วคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในบ้านเราเนี่ย อัตราการเสียชีวิตเยอะไหมคะ
ตัวเลขนี่ไม่กล้าไม่กล้าพูดนะคะ
อ๋อ <chuckles>
น่า เยอะในที่นี้เช่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์คงไม่ใช่นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
คือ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 เราเราจะต้องมาตั้งหลักก่อนว่าเรานับอัตราการเสียชีวิตที่ไหนนะคะ
ค่ะ
เช่นในขณะที่เริ่มเป็นจริงๆถ้าอาศัยตัวเลขของต่างประเทศเนี่ยจำนวนคนไข้ที่เป็นโรคเนี้ยแล้วเสียชีวิตที่บ้านนี่เยอะเยอะพอสมควร
อ๋อ
อย่างที่บอกนะคะไม่ได้ไม่ได้อยากพูดเพื่อสร้างความตกใจหรืออะไรแต่ว่าถ้าเอาตัวเลขทางทางหลักวิชาการที่เขาตีพิมพ์มาเนี่ยก็คนไข้ที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านด้วยโรคเนี้ยก็
ค่ะ อืม
ประมาณหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่มาถึงโรงพยาบาลก็ต้องดูว่าอัตราการเสียชีวิตที่กี่วันช่วงอยู่อยู่ในโรงพยาบาลหรือว่ารักษาแล้วกลับบ้านไปแล้วอ่าก็จะมีตัวเลขก็จะมาขีดบวกลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าจะจะดูที่ช่วงไหน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะเป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญทางด้านทางด้านหัวใจ
ค่ะ
ปัญหาหลักแล้วก็เฉียบพลัน
อืม ค่ะ
อันตรายถึงถึงเน้นเรื่องการป้องกันค่ะเพราะมันป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ น่าห่วงตรงที่คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่เป็นอายุน้อยลงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือต้องเรียนให้ทราบซึ่งพวกเราจริงๆพวกเราก็ทราบกันอยู่นะคะว่า
ค่ะ
วิถีการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะคะการออกกำลังกายลดลงอาหารการกินนะคะอาหารคนไทยสมัยก่อนเราก็กินผักกินอาหารที่ไม่ได้มันมากแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะอาหารเราก็เจอของมันๆเยอะของเค็มๆก็เยอะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะหวานๆก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเยอะค่ะออกกำลังกายลดความเครียดมากขึ้น
ค่ะ อืม
อาหารเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนก็ก็ โดนของพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
โรคก็เลยอาจจะแบบเกิดขึ้นเร็วและเจอเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ด้วยการที่แบบว่าดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการพักผ่อน แล้วก็เรื่อง เอ่อ ไม่เครียดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่แบบว่า
ค่ะ
เอ่อ ที่บ้านเนี่ยเป็นคนโรค มี มีคนเป็นโรคนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้อง ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะท้ายสุดค่ะ
จริงๆเน้นให้ทุกคนนะคะเรื่องเรื่องการดูแลสุขภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่หลายคนมองข้ามแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างเรื่องการดูแลเรื่องอาหารการกินมันก็มันก็ต้องสู้กับจิตใจนะคะเพราะว่า
อา ใช่
มีของอร่อยอยู่ตรงหน้าเราไม่ทานมันก็ต้องต่อสู้กันนิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะ ของดีมักไม่อร่อย ของที่อร่อยก็มักจะไม่ค่อยจะปลอดภัย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ อ่ะ วันนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องโรคภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะเป็นโรคที่ดูอันตรายแล้วก็ดูน่ากลัวแต่ว่า
ค่ะ อืม
สามารถป้องกันได้ค่ะก็อยากจะเน้นเรื่องการป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เป็นแล้วมันก็คือรักษาแต่ก็โรคพวกนี้ก็ไม่หายค่ะก็ต้องรักษากันไปเรื่อยๆมันป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะก็อย่างวิธีก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ครับ เป็นวิธีที่ไม่ยากนะ เอาจริงๆนะคุณหมอใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะแล้วก็จิตใจต้องเข้มแข็งนะคะทำต่อเนื่องแล้วก็
ไม่ยาก <chuckles> ค่ะ
เข้มแข็งมองมองอนาคตไว้ถ้าใครไม่อยากเป็นโรคหัวใจก็ก็ปฏิบัติตัวให้ให้แบบออกกำลังกายควบคุมอาหารไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันได้ค่ะโรคพวกนี้ค่ะ
อ่า วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ศาสตราจารย์แพทย์หญิง นิธิมารัตนสิทธิ์ค่ะ คุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลศิริราช และคุณหมอเป็นผู้แทนราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยด้วย ขอบคุณมากๆที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ความรู้เรื่องหัวใจคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันก็ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคุณผู้ฟัง ไม่ยากนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกเลยค่ะ ต้อง ต้องอดทน ต้องเข้มแข็ง ต้องมีวินัย ใช่ไหม ต้องสู้กับตัวเองให้ได้ เพราะว่าของที่อร่อยเนี่ยมักจะไม่ดีต่อร่างกายและหัวใจ แต่ว่าของที่ไม่อร่อยเนี่ยก็จะเป็นของดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เพื่อที่เราจะได้สุขภาพแข็งแรงรวมถึงหัวใจแข็งแรงด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับอังคารหน้าค่ะ ช่วง เก้าหนึ่งเก้า ทันโรคกับแพทยสภา เราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากก็ติดตามได้ เจอกันใหม่อังคารหน้านะคะ
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภา